ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 15 นะครับ ก็ มา สกัดพื้น นะครับแล้วก็รื้อ แล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดขนย้ายทิ้งทั้งหมดนะครับ เป็นพื้นลานจอดรถของโตโยต้าอุทัยธานีนะครับ ก็ขอบคุณ ทางคุณวิโรจน์นะครับ ที่เรียกใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็ จัด มาให้ แยกทำลายนะครับเพื่อจะทำคอนกรีตสแตมป์ตัวใหม่นะครับ พื้นเดิมนะครับก็เป็นคอนกรีตสแตมป์ตัวเก่านะครับ ก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงจากทางโตโยต้านะครับ ครับเนี่ยครับวันนี้ก็จัดรถมา3คันนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ให้ทำล่วงหน้าไป2วันก็คือแยกรอให้หมดนะครับ ก็แยกล่วงหน้า2วันนะครับวันนี้ก็ตัดเหลือแยกอีกวันนึงนะครับแล้วก็ รถแมคโคร30อีกคันนึงก็คือตักใส่รถ6ล้อนะครับ เพื่อ เอาออกไปทิ้งข้างนอกนะครับ เนี่ยครับก็ ขนไปให้เต็มกล่องเนี่ยนะครับ ก็ดูจากพื้นที่นะครับก็น่าจะมีการทำงาน รถแมคโครอยู่ที่ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ รถ6ล้อก็น่าจะทำงานอยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็รถแมคโครที่เอามานะครับก็เป็นของเสี่ยชัยรัตน์คันสีเหลืองยันม่า1คันนะครับ แล้วก็เสี่ยหวอนะครับ เป็นรถยันม่าเก่าญี่ปุ่นนอกอีก1คันนะครับแล้วก็รถ ฮีโน่ KM ของผมนะครับอีก1คันนะครับ ก็มาทำกันอย่างนี้นะครับ8 โมงเช้า5 โมงเย็นนะครับ ก็ทีมงาน ชัยรัตน์กับเสี่ยหวอนะครับก็เป็นรุ่นพี่ผมนะครับ ก็มาจากทางสระบุรีนะครับเรียกมาช่วยงานนะครับ เพราะปัจจุบัน ไอตัวรถผมเองนะครับก็ไม่มีกิจการเกี่ยวกับเรื่องทางแมคโครโดยตรงนะครับ แต่ตอนนี้ นะครับ ท่านใดสนใจจะใช้รถแมคโครนะครับ หรือรถ6ล้อดำรถเทียบนะครับ ทั้งเสี่ยหวอแล้วก็ผมแล้วก็เสี่ยชัยรัตน์นะครับก็มีรถอยู่ในมือนะครับก็ร่วม30คันนะครับ เป็นแมคโครเล็กขนาด PC 30นะครับPC 35 40 45 55 60นะครับ แล้วก็70 PC 100 PC 120 130นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ใหญ่สุดของเราก็มีแค่220นะครับ ส่วน6ล้อนะครับก็มีอยู่ นะครับ ทั้งทีมงานผมก็น่าจะประมาณร่วม10คันนะครับ ก็เป็น6ล้อดำขนาดเดียวกันนะครับ ก็ ขนาดของกระบะดัมนะครับ ก็กว้างอยู่ที่2เมตร10เซนนะครับยาว3เมตร50นะครับ สูงก็ประมาณ 50-70 เซนนะครับ ก็แล้วแต่ความสูงของคอกนะครับ ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นงานขุด footing นะครับหรือว่าขุดดินต่างๆขุดถังแซกนะครับ วางท่อประปานะครับ แล้วก็ งานปรับพื้นงาน clearing นะครับ ต่างๆนะครับหรือว่าเก็บเศษวัสดุก่อสร้างนะครับ เราก็มีรถตามขนาดที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็รถแมคโครของเรานะครับก็ติดอุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับก็มี ที่มาก็รถนะครับก็คือบุ้งกีนะครับเป็นหัวขุดนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็น หัวแยกหรือหัวสกัดคอนกรีตนะครับก็มีหน้าที่ทำลายคอนกรีตนะครับ เราก็ติดรถกันเกือบทุกขนาดนะครับ แล้วก็อีกหัวสุดท้ายนะครับก็เป็นหัวเกลียวดอกสว่านนะครับก็คือมีหน้าที่ เจาะดินปักเสาไฟฟ้านะครับปักเสารั้ว ปักเสาเข็มนะครับ ก็นี่คืออุปกรณ์เสริมของรถแมคโครของเรานะครับ แล้วก็ยังมีรถเทียบนะครับ2ตันครึ่ง3ตัน3ตันครึ่งแล้วก็5ตันนะครับ แล้วก็รถบด3ตัน4ตันนะครับพร้อมที่ให้บริการลูกค้านะครับ ก็ ราคานะครับก็สอบถามเข้ามานะครับ ราคาก็มีราคามาตรฐานนะครับถ้าใช้มากเราก็ลดราคาให้นะครับ แล้วก็ใช้ประจำเราก็ลดราคาให้นะครับคุยไม่ยากครับ ติดต่อมาที่ช่างนนท์นะครับ 062 425 4399 นะครับ ผมเองนะครับก็ให้บริการเขตสระบุรีปากช่องนะครับ แล้วก็นครนายกนะครับ อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ เราให้บริการตรงไปตรงมานะครับราคาคุณภาพและก็ราคา มิตรภาพนะครับ รถของเราก็เป็นรถทำงานที่ การใช้งานสมบูรณ์นะครับไม่ใช่รถเก่านะครับก็เป็นรถทำงานทั่วไปนะครับ ยังไงก็ฝากรับชมนะครับช่องแล้วแต่นนท์ Channel นะครับแล้วก็ช่องรถแบ็คโฮ6ล้อดำนะครับ แล้วก็ช่อง นนท์พาเที่ยวไร่อ้อยนะครับ ก็ผมเองก็ทำช่อง YouTube อยู่3ช่องนะครับ แล้วก็มีเพจ นนท์รถแมคโคร6ล้อสระบุรีนะครับ แล้วก็ นนท์รับเหมาก่อสร้างสระบุรีนะครับก็มีเพจตามนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ